ตัวอย่างเช่นนะคะในฤดูฝนอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆก็เขียนหัวข้อว่าฤดูฝนและเด็กๆก็วาดรูปการแต่งกายของนักเรียนเนี่ยในฤดูฝนนะคะอาจจะกำลัง ยืนอยู่กลางฝนและก็ถือร่มนะคะใส่เสื้อกันฝนนะคะหลังจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยถ่ายรูปงานของนักเรียนเนี่ยแล้วลงมาในอัลบั้มส่งงานนะคะส่งงานวิชากอท ฤดูต่างๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้ว เด็กๆจะต้องอย่าลืมนะคะเวลาออกนอกบ้านช่วงนี้ก็โควิดกำลังระบาดนะคะอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็สวมใส่แมสตลอดเวลาขณะที่อยู่ข้างนอกบ้านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ